สวัสดีค่ะ คันนี้ลูกค้าเปลี่ยนยางใหม่ Bridgestone นะคะ สองหกห้า หกห้า สิบเจ็ด นะคะ Dueler เอช ที หกแปดสี่ นะคะ เป็นยางปลายปี ยี่สิบสี่ นะคะ ลดราคาพิเศษนะคะ เส้นละ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ พร้อมติดตั้งใส่ถ่วงฟรีค่ะ ตอนนี้ลดราคาพิเศษเลยนะคะ ยางใหม่ปลายปี ยี่สิบสี่ นะคะ เหลือเส้นละ สามพันห้าร้อย นะคะ นี่ แวะมาเลือกดูได้เลยนะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องฮีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ ศูนย์ แปด เก้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม นะคะ ต่างจังหวัดจัดส่งได้ทั่วไทยนะคะ บัญชีโอนต้องเป็นบัญชีร้านเท่านั้นนะคะ ร้านสัญญาการยางนะคะ โดยนายสัญญาเพ็ญจันทร์เท่านั้นนะคะ นี่ใครได้ไปนะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับ Bridgestone นะคะ Dueler เอช ที หกแปดสี่ นะคะ ยางปลายปี ยี่สิบสี่ นะคะ ปกตินะคะ เส้นละ สี่พันแปดร้อย เลยนะคะ ตอนนี้ลดราคาเหลือแค่เส้นละ สามพันห้าร้อย นะคะ คุ้มมากๆเลย สินค้ามีจำนวนจำกัดด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นปี ยี่สิบห้า นะคะ ตอนนี้ อ่าลดราคาพิเศษเลยนะคะ อยู่ที่เส้นละ สี่พัน บาทนะคะ จากปกตินะคะ สี่พันแปดร้อย บาทนะคะ ลดราคานะคะ ปี ยี่สิบห้า เหลือแค่เส้นละ สี่พัน บาทนะคะ พร้อมติดตั้งใส่ถ่วงฟรี เปลี่ยนจุ๊บลมให้ฟรีครบชุดนะคะ ต่างจังหวัดจัดส่งฟรีทั่วไทยนะคะ มีบริการเก็บค่าสินค้าปลายทางด้วยนะคะ นี่ทักเข้ามาได้เลย แอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ ร้านสัญญาการยางค่ะ จะเป็นยางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ล้อใหม่ล้อมือสองนะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยนะคะ ให้เลือกหลายแบบหลายชุดเลย สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ